อทั้งคู่ ไปสู้อุ้ยอันนี้มันโดนอะไร มันโดนกระแทกไหมเนี่ยผมว่า
ไม่ได้แบกเหล็กเข้าไปมันกระแทก
เดี๋ยวเขาต้องเก็บใหม่ เขาต้องเก็บใหม่ นาตีหอพักขึ้นเร็วแห้งเร็วกว่าอะไรเร็วกว่าอันทุกอันทุกสิ่ง
จะเสร็จแล้ววันนี้
เร็วทุกอันทุกสิ่งมึงมึงนี่หรอพูดนะ
สองเดือนเสร็จ
ใช่ อันนี้เป็นห้องซ้อมสตูดิโอ ห้องซ้อมสตูดิโอ เวอร์เลิศนะอันนี้เป็นคานไฟแบบเอาไว้ส่อง คอนเสิร์ตโตเกียวอุ้ยแอร์สามตัวเลยอ่ะ ใช้แอร์ถึงสามตัวเลยอินเวอร์เตอร์ แอร์สามตัวพี่น้อง
กล่องหัก
เขามาหรอมีไฟหรอมัน
อยาก
เอาหลอดหลอดไฟไม่มีนี่ <laughs>
แม่เมื่อกี้
แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้เป็นอาจจะเป็นแอร์แบบแอร์พันแอร์เพดานนะ แอร์เพดานเห็นไหมนี่ อาณาจักรน้องบีทนะครับ
กูกระจกจริง
อันนี้เป็นห้องประชุม เขาให้ความ พื้นนี้เขาให้ความสดใส นี่ก็จะเป็นหอพัก หอพักแดนเซอร์ โคเคียวมิชิ หอพักแดนเซอร์โคเคียวมิชิ
ตัวหักเลย
อันนี้อันนี้เขาเจาะเป็นรูอันนี้เนี่ยใช่ไหมหลอดไฟใช่ไหมเนี่ย
มันหมดเราไปเลย
อืม ห้องนอนอาร์ตี้ไหมนี่ ล็อกล็อกอาร์ตี้เฝ้ายาม
ไม่ดีแน่
หอพักเลือดจริงอ่ะทุกคนดูสิมันเร็วมากเลยนะคือหัวจะมาขึ้น อ๋อสูเพื่อนในเปิดมานี่
อารมณ์ถูกแล้ว
เขาให้เปิดไปฉันเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาลองไม่อยู่ต่อ
น่าน่าจะไม่เสร็จมั้ง
อันนี้มันหลอกอันนี้
เนี่ย อันนี้โชคดีที่เราลงเสาเข็มนะเห็นไหม มันถึงมันสุดมันก็จะ มันยังไม่เสร็จเพราะว่ามันมันเอาดินเติมอีก
อันเขาบลงปุ๊บมันสิ
เสาเข็มทุกเสาเลย หมดค่าเสาเข็มหลายแสนมาก หมดค่าเสาเข็มหลายแสนแห้งพี่น้อง
บ้านใหญ่เขาเป็นกี่เสากันได้ไง
อืม
บ้านใหญ่
ทำไม
เขาเป็นกี่เสา
จำเออจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่วะ
แปดสิบสี่หรือเปล่าหลักแปดแปดแปดสิบนี่แหละแปดสองแปดสิบสี่
บ้านเราแปดสิบแปดสิบต้นมั้งเสาอะ ทำไมเขาไม่ปิดประตูวะหรือว่าเขามีคนอยู่อยู่
มันทาสีแล้ว
หรือ อ๋อเขามีช่างอยู่นี่หว่า
ยิงไม่แน่
ผู้ใด ยังไม่หายืมเงินแต่เนี่ยกับพ่ออยู่นี่ เท่นี่กับสร้างอยู่บ่พี่น้อง อ๋อรถอังกฤษเหรอก็เป็นป้าอังกฤษเหรอ
อืม
ตอนนี้เขาอยู่ไม่อยู่อังกฤษนะเขาอยู่จีนแล้วนะ
แต่ต้นฉบับมันอยู่
บ้านเสาแปดสิบต้นใช่ครับ อันนี้อันนั้นคือบ้าน เสาแปดสิบต้น
แปดสิบสี่ต้นมั้งแต่ว่าเออ
แปดสิบสี่ต้น
ก็เลยไปซื้อเลข
บ้านเสาแปดสิบสี่ต้น มันเขาเรียกว่ามันทำไมจำได้เพราะเราไปคุยกับช่างเนาะแล้วเราถามว่า
อืม
เสาเข็มนั่นนี่นู่น นี่ไงข้างบ้านเป็นวัดจริงๆนะ เป็นวัดแบบ ศักดิ์สิทธิ์มากมีเจดีย์ใหญ่
เจดีย์ใหญ่
มีเจดีย์ใหญ่ใหญ่มาก ดูสิแอร์เราอะ ยังคุมไว้อยู่เลย แอร์ยังคุมไว้อยู่เลย สัญญาณเริ่มมัวปะเนี่ย เหมือนบ้านเจ้าหญิงพอนะ
เมื่อกี้ก็เป็น ตะวันแล้ว
สวรรค์บันดาล ถือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา อะไรนะ
เศรษฐีไหมครับ
คำไหมนะ
ใกล้ทุ่งเศรษฐีเหรอคะ
ใกล้นี่ไงทุ่งเศรษฐี
ปิดเลยจ้า
ย่านนี้ขอตั้งชื่อใหม่ให้เลยว่าเป็นย่านทุ่งเศรษฐี เมื่อตีมองนี่คือมองนี่คือเลือดแถววะ มองล้างบ้านนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
จากมองล้างถ้วยปะวะ
ทางออกมา หอพักหรือเปล่า
มึงจะออกไปไหนอันนี้มันทางหลังบ้านหอพักไม่เกี่ยวกับอันนี้ เด็กน้อยแดนเซอร์จะมายุ่งกับตรงนี้ไม่ได้เขาก็จะอยู่ของเขาไปเขาจะมีส่วนกลางของเขานี่ อันนี้ส่วนกลางของแดนเซอร์ อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเราเราตอกเสาเข็มมันไม่มันไม่มีผล
มันยุบที่ดินเฉย
ใช่ เห็นไหมว่ามันจะมีห้องน้ำอันนี้คือไซส์ห้องเนี่ยนัตตี้หนึ่งห้องม้วนใหญ่ม้วนใหญ่ไหม นี่อันนี้หนึ่งห้องเขานี่
เนี่ย นี่เป็นโซนห้องใช่ไหม
เสาหนึ่งเนี่ยคือห้องหนึ่งแม่นปะวะ คือแม่นต้นมันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
เพราะว่า ห้องน้ำก็หนึ่งห้องต่อหนึ่ง
อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำ อุ้ยห้องน้ำใหญ่อยู่นะ ชักโครกทำเนียนบอ
อาบน้ำ
อันอ้างล่างหนาอยู่หัน
พอดีอุ้ยโรงแรมก็ประมาณนี้แหละห้องน้ำ
ปาดปาดโรงแรม
อีหลี
เหมือนโรงแรมเลยอะ ทำงานอย่างน้อยอายุน้อยๆคือมีเงินคักแท้ว่ะสัน อันรับจ้างจ้า รับจ้างรับบายนี่ล่ะครับ เฮ็ดไปตาม กระยื่นนี่ล่ะพี่
เคยไปวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่วัดนี้มันนี่มันนี่พี่น้องนี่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  สาธุเด้อผู้ใดรับชมไลฟ์สดนี้แล้วกดหัวใจรัวๆถ้าตอนนี้ผู้ใดกดหัวใจอยู่ขอให้รับโชครับทราบ รับโชครับหมาน
อีกหนึ่งชั่วโมงเลขออกนะนี่
จริงเหรอ
อืม
เอาวันนี้เลขออกเหรอ
แมน รับทรัพย์นะครับ บัว
หมาน
บัวขอบ้านเลขที่บอส
หมาน ชัดบ่พี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานเก้าเก้าบวกสาธุ อันนี้หอพัก หอพักแดนเซอร์แดนเซอร์อยู่ อันนี้จะเป็นส่วนกลางเป็นสวนอันนี้เสียสวน อันนี้ทำสวนพี่น้องจะทำสวนทำ เคยยังก่อนเป็น
เอาก็หมื่นเอ็ด
เอ๊ะอย่างกอกู
ลวด
ไป
แต่ดูเข้าเก้าเต็มเลย
สาธุ ศักดิ์สิทธิ์นะใครเห็นนี่บอกเลยว่ารวย เห็นเจดีนี่คือรวย เจดีวัดทุ่งเศรษฐี อันนี้ทางขึ้นพี่น้องทางขึ้นทางลง เม้นสาธุขอให้รวยขอให้รวยรับโชครับทราบ รับทราบพนะรับทรัพย์โอ้ย
ครับ
เอาตีคนคือคนโลกมันข่างตี
ไม่นะ
คนเท่าไหร่
เก้าพันเก้า
เมื่อกี้มันคือหมื่นเอ็ดมันหรือมันหรือมัน
พันหนึ่ง
น่าจะบึบบับมันจะเป็นเน็ตมันจะบึบบับ
น้องภาษาซื้อประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าเมตร
เม้นสาธุขอให้รวย นี่ไงโปรเจกต์เจ้าของโครงการเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้มาดู ก็เลยเหยียบงู ก็เลยตอด มันจะเป็นอย่างนี้หอพักมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ซูมดู ปลาปลาอันนี้ได้นี่ปลาโรงแรมนะนี่
รีสอร์ทยังดีกว่าตอนนี้
นี่ ที่กูทำไว้นี่ ตีมดู
อ๋อนั่งนั่งเล่น
มีนั่งกินข้าวมีสวนตรงนี้กลางคืนก็ ปาร์ตี้ได้
ปิ้งย่าง
อันนี้ก็เป็นแบบ
อืม
ลานจิตรกรรมแล้วแต่ นั่นนี่นู่น อืม
เรียกว่ารีสอร์ทสวยมาก
อันนี้หอพักเนี่ยอันนี้ภาพใหญ่ เป็นภาพใหญ่ อันนี้เป็นคนประมาณนี้อันนี้เป็นคนเนี่ยอันนี้เป็นสายลมเนี่ย อันนั้นเป็นลูกว่าใช่ไหมคือมีคือมีอยู่เด็กหน่อยพร้อม <laughs> คือมีอยู่เด็กหน่อยพร้อม อันนี้บ้านในเฮ็ดหัวไปแล้วอันนี้คือรั้วเราแดนมาถึงสุดนี่ไง
มองถนนคุณบอก
แดนเราสุดนี่นี่ มันมีเสาเก่ามันอยู่นี่เห็นไหมนี่นี่เสาเก่ามัน
โอ้โห
นั่นเสาเก่ามันอยู่หัน เสาเก่ามัน เสาแดนเก่า แดนเก่าแดนเก่าแก่
ร้านใหญ่อยู่อยู่กับใครคะ
หลังใหญ่เหรออยู่กับ มันคือใหญ่ไปเลยอดีตตอนมันมาทาสีมันไม่ใหญ่แบบนี้เด้
ที่ดี
มึงรู้สึกไหม
รู้สึกว่ามัน นั่นแหละคือจังงัน ข้างหน้าไหม
ถ้าตรงนี้เสร็จก็จะสวยมากเลยนะครับเป็นเป็นพื้นที่ ให้กับทีมงานค่ายเพลงแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงเวลามาผมทำอันนี้เดี๋ยวผมจะทำผมไปทำคาเฟ่เพิ่ม ทำคาเฟ่ไปรับไปรับแขกทำคาเฟ่ทำ มินิมอลแบบ จุดเช็คอินเวลาคนผ่านไปผ่านมาก็จะได้แบบว่า มาเยี่ยมชมได้ ต่อไปมันจะมีป้อมยามตรงนู้นตรงรถสีเหลืองจอดนู้นนะจะมีป้อมยามเวลาเข้าออกก็แลกบัตรเออ เข้าออกแลกบัตรอยากมาหาผู้ยันฟินแลนด์มาปรึกษาเรื่องชีวิตดวงชะตาดูดวงอะไรอย่างเงี้ย
เอา
มาได้นะ
ล่าสุด
ล่าสุดดูดวงแล้วกู นู้นมันจะเป็นป้อมยาม ก็จะลาดปูน ทำเป็นทางแบบ ทางหินอ่ะเออทางทางปูนอ่ะแบบเป็นลวดลวดลวดลายหินอ่ะอืม
เขาถามว่าเสร็จ
ครบวง
เสร็จตอนไหนคะ
แผนของเราแผนเสร็จหรอ ถ้าเขาถามว่าแผนเสร็จตอนไหนแผนเสร็จของเรามันน่าจะประมาณ ปีหน้า ปีหน้าน่าจะเสร็จปีหน้าคือแบบที่แปลว่าอีกไม่กี่เดือน
สองเดือนนี้
<laughs> แต่หอพักขึ้นเร็วมาก อันนี้คือหอพัก
เป็นโค้งเหรอเจ๊
อันนั้นคนคนขับหอพักอันนั้นคือออฟฟิศ อันนี้เป็นลานจอดรถนี่ มองนี่เป็นมองจอดรถนี่ จอดจอดจอดอันนี้บ้านบอสประตูทางเข้าบ้านบอสนี่จะเป็นนี่จะเป็นเทศหัวนี่ นี่จะเป็นหัวใหญ่ขึ้น เป็นหัวขึ้น เป็นรั้ว
รับสมัครแม่บ้านไหมคะ
บอสสูงเท่าไหร่
อาจจะให้ดูเต็ม
ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบห้าเนาะร้อยเจ็ดห้า ผมสูงร้อยเจ็ดห้าครับอันนี้รถนี่รถนี่ดูรถ
ๆรถคันแรกของเรา
รถคันแรกของเรา รถที่จะสร้างไปด้วยกัน รถคันนี้ยี่ห้ออะไรวะ มิตซูบิชิ โห มิตซูบิชิมันยังมีรุ่นนี้เหรอ กูขึ้นพอตู้เย็นไหม
ได้เขาเกิดไปได้นี่
บอกเขาเกิดไปเอามาอาจจะกดอาจจะกอดเด้
สีรุ่นนี้ละสีทนมาก
ทำสีใหม่หรือเปล่าวะอืม
นี่ไงบ้านอาเตีย
มองจากถนนหลังใหญ่อลังการมากกับคุณบ้านพักกี่ชั้นน่าจะประมาณสองชั้นนะครับเท่าที่เห็นแต่ยังไม่เคยเข้าไป ข้างๆบรรยากาศดีมากเนี่ย เป็นทุ่งนาเป็นอะไรแบบ
ถ้าเสร็จแล้วตรงนี้มันจะมันจะสะอาดกว่านี้นะ
เรื่อยๆใช่อันนี้มันโลกเฉยมันเป็นแคมป์คงแคมป์อันคนงานเฉย เบสมาเหรอ ใช่ไหม
เมนเต็มเลยนี่
ไหนดู
แล้วกดเลื่อนขึ้นมา
เบสมาจริงเหรอ ไม่มีถ้ามาไม่ขึ้นตรงนี้
มันจะขึ้นอันแรกเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวเกียวมีสีใครเปลี่ยนว่าเบิ้ง
ก็กูนี่ดูอยู่
อ๋อ
อืม บ้านใครเนี่ย บ้านใครครับเนี่ย
บอสคะสารกลางขอนแก่นใหม่หรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วบ้านผมไม่ใช่หลังนี้นะครับผมอยู่หลังนี้
อันนี้อันนี้คือมาเฝ้าบ้านให้เขาเฉย
มันบ้านบ้านผม จริงๆแล้วผมไม่ใช่เจ้าของบ้านผมเป็น คนดูแลบ้าน เป็นคนดูแลบ้านครับ บ้านน้องบีทใหญ่ครับเขาบอก
มันเป็นศาลากลาง
มัน คือเรา มันสมกับที่เราเหนื่อยมาทั้งปี เหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ไม่เคยพูดออกจากปากแต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันเกิดจากหลายๆอย่าง เคยมีความตั้งใจว่า อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆสินะได้ไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ก็เลยมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งชีวิตนี้เหมือนกับชุบ ชุบชีวิตตัวเองหลายครั้งมาก ชุบขึ้นชุบลงอยู่ไห้กับลูกชุบ
อืม
อืม พี่นาวว่างไดเนี่ยเหรอ
ต้องมีเมียสี่คนค่ะบ้านใหญ่มาก
เรารักเดียวใจเดียว
ใหญ่แง่ไปได้ยูโซคนกันเลยดอก
ถ้าใครที่จะมาเป็นแฟนเป็นถ้าใครจะมาเป็น คู่ชีวิตผมนะ ไม่ต้องรวยไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังก็ได้ขอแค่เข้าใจผมว่า เนี่ยผมเป็นคนชอบทำงานนะ ถ้าคู่เราไปถ้าคู่ชีวิตเราเป็นคู่ที่เข้าใจเราอ่ะ คือจบไม่ต้องมารวยไม่ต้องมาเลือดจะหาให้กินเองอยู่บ้านซักผ้าซักแพรให้ไปเลยจบ ถูกไหมล่ะเราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการแบบ มาเลี้ยงอะไรหรอกเพราะว่าเราก็ทำมาหากินได้อยู่ขอแค่ว่าอยู่บ้านซักผ้าซักแพรอยู่มะเมาะแม่แม่เออ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปตัว
ไงก็ศาลากลางบ้านฉันอีกนะ
อะไร อะไรนะ
บ้านเธอไงก็ศาลากลางบ้านฉันอีก
บอลามันก็ อันนี้แคมป์คนงาน แบ เอซีบา เอซีแบบแบ อย่ามาเบยเด้อ
เบสซักผ้าไม่เป็น พี่บอก
ซักไม่เขามีเขามีเครื่องไม่ใช่หรอ
ลงเครื่องมากับร่างซัก
โยนลงเครื่องก็ได้เอานะ โยนลงเครื่องบินก็ได้แล้ว
ร่างซักให้ก็ได้หรอ
อืม โยนลงเครื่องบินเอ้ยโยนเครื่องบินมาเครื่องซักผ้าก็ได้นะ
อยากเป็นเบสสิ
อันนี้บ้านเรา
นี่เราสามารถเข้าพักก่อนที่จะบ้านจะเสร็จได้นะเขาสร้างไว้รออยู่
อะไรนะ
นี่ไง เข้าพักก่อนบ้านเสร็จ
ตอนนี้มี อะไรนี่ พี่น้องขอยางเขาเลยคือปวดขา
ไม่ยาดมประจา
อันนี้เป็นหัวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะอันนี้เดี๋ยวเขาจะลื้อออกพี่น้องแคมป์คนงานบ้านคนงาน แล้วแล้วเพิ่นก็จะลื้อออกอันนี้เพิ่นเนี่ยชั่วคราวเฉยๆทำชั่วคราวเฉยๆครับ
มันหันจ้องให้กูอยู่ซะ
มองไหนนะ
ดำมัน
แล้วเข้าไปดูได้ไหมหรือยังเขาปูกระเบื้องอยู่
มันเหยียดอะไรบ่
ช่างว่าละ เอา ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า ยาวห้าสิบหก
อืม
โอ้ยเจ็ดสิบห้า
อย่างเงี้ยเท้าหรือเปล่า
แขนขายาว กูกำลังคิดอยู่ว่านัตตี้ มันไดกูมันจ้อมไหม มันไดมันจ้อม
ใหม่เหรอ
หรือว่าเขาพัดปลูกเบื้องกันซื้อ มันเป็นหน่อยๆแม่นี่แม่มันเป็นเจาะ
มันเหยียบยากด้วยสะดุดใช่ไหม
สวัสดีครับ ปาดปัวจากเปอร์เซ็นต์เหรอไอ้
พูดหลายอยู่แล้วครับ
มันไดมันจ่อบอด้วยกันบ่เกี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าขี้เหรอ
หมายถึง
มันไดเขาไม่คู่เหรอ
เราเราจะทำยาวหรือยืดออกมาก็ได้เลยใช่ไหม
ตามแบบตรงขี้
ฮะ
ตามแบบตรงขี้ครับ
ต้องขี้เหรอมันผิด ห่วงจุ้ยไหมนี่ ห่วงจุ้ย ป้าดลาตีเพิ่งเขาปลูกเบื้องแล้วแอบให้ดูนิดนึง แอบให้ดูนิดเดียวพอ
เงามาก
อย่าให้อย่าให้ดูเยอะเราไม่ เราไม่ให้ดูเยอะเอากระจกกระจกมาแล้วนี่พี่ กระจกมาแล้วนี่ โอ้
บันไดสวรรค์มาก อ๋อบันไดต้องทำให้ใหญ่ขึ้นค่ะอันนี้นะ ทำยืดออกมาอีกแล้วก็อย่างนี้
เราน่าจะเติมได้อยู่ แต่สำหรับฉันฉันฉันเชื่อว่ามันเล็ก
แม่ไม่เหยียบยาก
ลองลองดูนะ
มันแอบ
มันเป็นแบบจ๊อก
อืม
จ๊อก แต่ใจฉันแผ่นแผ่นหนึ่งอยากให้เต็มนี่นะ เพราะที่บ้านหลังเก่าผมสร้างผมสร้างมาหลังหลังแรกเนาะ ผมเอาบันไดคือแบบ แผ่นใหญ่ๆเลยอ่ะ
ถ้าถ้าแผ่นหนึ่งเต็มมันมันอยู่นี่พอดีนะแล้วจะเดินออกขึ้น
มันเป็นหน่อยๆเนาะ
เออ
มันเป็นเอาเจาะหมองนี่แหม่มันเป็นผสมส่วนแหม่ เอาเจาะ
มันมาเข้ากับบ้านดิ
เอาเจาะเนี่ยมันบอเห็นมั้นี่
มันสุดละ
มันสิล่มเนี่ยมัน
อืม ดูนี่ดูนี่
ดูนะ
ตอนเดินลง
เนี่ยมันมันมัน คนเราไม่ได้เดินชิดอย่างนี้หรอกดูรองเท้ายังไม่ยังไม่ไม่พอเลย
รองเท้ามันลื่นไปอีก
เนี่ย มันเล็กไป
เลือกทำใหม่ค่ะ มาดู
ชัดบ่คือข่างวะ
ต้องเอาราคาก่อน
ข่างบ่ บ่ข่าง
ก็เหมือนสามอยู่ดิถ้าค้างมันก็ลดแล้ว แค่ไปค่ะ ด้วย
โอ้ข้างหลังก็มีอะไรตัวนี้มีระเบียงกับตัวนี้
ครับ ระเบียงสนามหมดละ
จะถมอยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลังจะถม แล้วอันที่ว่านั้นเป็นอันนี้ต้องทาเพื่อไปสร้างต่างหากบ่
ไอ้วงกลมอยู่ป่ะ ตั้งมาเลยเป็นบาทที่หลัง
อ๋อ
ถ้าเกิดเอาสีจงไว้เวลาเอาผู้เลือกตัวไหนกันต้องพูดแล้วก็มาถูกทีหลัง
อืม
ข้างในสวยมาก ที่ทำการที่ว่าการอำเภอฟินแลนด์
เราออกไปข้างหลังได้ไหมไม่ออกเลย ออกก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อยู่สองคน
อืม
นู่นล่ะเดินไปนู่น
อ๋อมีระเบียงข้างหลังให้แล้ว อันนี้ไม่ปูกระเบื้องรอกระเบื้อง ทากระเบื้องบ้าน
เนี่ยครับตั้งแล้ว
บันไดเพิ่นบันไดเพิ่นได้ไปบันไดหินนะเพิ่นสั่ง เพิ่นได้ลานไปหรือว่าท่านวางไหน
มันได้เลย บ่ท่านได้ว่าจังไดอยู่ครับ
อืม
รอแต่กระเบื้องนี่แหละครับ สร้างแล้ว
อืม
แก้ไขบันไดแก้ไขบันได
อันนี้ระเบียงหลังบ้าน
ออกตรงนี้ก็ได้บันไดรถไปดิ
ใช่ ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านนะครับ เรามีต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน บันไดทรงครึ่งวงกลมจะเข้าไหม เดี๋ยวไม่อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีหนึ่ง
อ๋ออันโค้งๆ
หลังบ้านนี่จะถมที่เป็น จะถมเป็นสวนทำสวน หลังบ้านเจ๊สวนพี่น้อง อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะพี่
ผมกำลังปั่นหัวทิ้งที่แล้วครับ
ฮะ
ปั่นหัวทิ้งด้านหน้า
อ๋อหนา
ครับ
บ้านเตี๋ย
ว่าท่านได้แล้วครับกำลังเป็นเห็นเป็นหลาบเลยครับ
ด้านหลังผมจะทำเป็นสวน เดี๋ยวให้ดูแบบไปนึง เผื่อแฟนคลับไม่เข้าใจ ข้างหลังเป็นอย่างเงี้ยที่ให้ดูให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ข้างหลังเป็นอย่างเงี้ย
อืม สวนใหญ่
ใช่ อันนี้ให้ไปข้างหลัง ถ้ามองมองจากข้างล่างมาอันนี้คือบนบ้านเนาะ
อันนี้หลังบ้านบ่เนี่ย
หลังบ้านอันนี้บ้านไงนี่ที่
อืม
มองจากฝั่งนู้นมองมาจากฝั่งนู้น
อ๋อ
ถ้ามองมาจากข้างบนเป็นอย่างนี้ สวนหลังบ้าน อันนี้เป็นบ้านอันนี้เป็นสวน
อ๋อ
บอสมีลูกค้ามาหาอยู่เลยครับ
ลูกค้าใส่
ไอ้มาทางคนเป็นเอาบ้านมาให้เรื่องคสิขายนะครับ เป็นบ้านติดริมแม่น้ำ
อืม นี่
นี่ข้างหน้า
อันอันนี้หลังๆแม่ข้างหลังนี่เป็นมันจะเป็นอยู่ว่างข้างหลัง
อืม ฟาดแค่หลังบ้านก็แบบเป็นสวน
เนี่ยมันจะเป็นอะไรสิล่ะเป็น feel หลังบ้าน
สวน ยุโรปมาก
feel หลังบ้านจ้า ตามแบบอันนี้เป็นทางขึ้นข้างหลังอันนี้เป็นตรงนี้
อืม
ไม่เป็นรถอย่างเสีย นี่แหละประมาณนี้
ครับบอสรบกวนครับเพิ่นเพิ่นมาให้เบิ่งเพิ่นสิขายทั้งบ้านทั้งที่ไหมครับ
อยู่ใส่นี่
อยู่น้ำพองในขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
อืมใครจะไปอยู่บ้านนี่
ติดติด หาอยากเฮ็ดคาเฟ่หยังได้เพิ่นว่า มันติดริมแม่น้ำ
อืม
นี่รายการที่เพิ่นส่งมาครับเพิ่นว่าเอาส่งให้บอสเบิ่งนะครับ
เพื่อมาหาเจ้าบ่ อ๋อจะส่งมันในไลน์ในอันแอปใคร
ครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับ
เจ้าเมียนี่ใครบ่
ผมมีไลน์บอสนะ เดี๋ยวผมไป
เอาสแกนมา
พี่แท็กมา เออคือแท็ก
พี่แท็กสวัสดีพี่แท็กมาเหรอ
ไม่รู้
พี่แท็กสวัสดีครับ พี่แท็กพรัญยู ช่างนุเนี่ยบ่
ครับผม
ปาร์ตสร้างบิวอินส่งมาแล้ว ดีมาก สวัสดีพี่แท็กพรัญยูด้วยนะคะพี่แท็กเหรอโอเคไอ้คอยไปให้งานก็คอยมาจอบเบื้องนี้ล่ะ โอ้เขาลาดปูนรอบบ้านแล้วต้นนี่
รอบบ้าน
อืม ไอแท็กหกสิบเก้าแต่ก็เจ้า ไอแท็กบอกมาเบิ่งน้องสักทีไอแท็กมีแต่ไปขายของกับป้ามาริกามามาหาน้องจากเถื่อ ไอแท็กคิจุเบบีคิจุตาลาลา นี่นะครับไปซื้อกาแฟกินยามไปซื้อกาแฟพี่น้อง อัปเดตนะครับ อัปเดตอัปเดต อัปดงอัปเดตตัวพี่น้อง
คาเฟ่กันตรงไหน
หื
คาเฟ่เห็นหมดเลย
น่าจะ โซนนี่แหละนู่นแหละ
เบิ้งใหม่เหรอ
อืม เวิร์งใหม่นู่นคาเฟ่อยู่นู่น นี่เป็น เอฟ ซี ป้ามัลลิกาตั้งแต่น้อยเจ้า มักขนาดมักป้ามัลลิกาอู้ขนาดอู้ม่วน ม่วนหลาย อู้บ่ยุด สักวัน อู้ เขาเรียกว่าอะไร สวยงามในเน้นสีขาว แต่ว่าบ้านจะเป็นสีเหลืองนะจะบอกไว้ก่อนบ้านเราจะเป็นสีเหลือง
หรอ
ไม่ใช่เหลืองแบบ yellow แต่เป็นแบบ
ครีมครีม
มันมันสีแบบอิตาลีแหม
อืม
อย่าง เอฟ ซี ตกใจบ้านสมานสีเหลือง
อันเรื่องเรื่องแบบ ยุโรปนะวะ
เออมันเป็นออก
เฮ้ยเออ
ขาวๆเข้มๆเหลืองๆอ่ะ มันมันพวก feel ปราสาทไหม ทำไมถึงทำบ้านอย่างนี้ผมผมอิงมาจากพวกปราสาทเพราะผมชอบดูหนัง ตอนเด็กๆชอบดูหนังเกี่ยวกับปราสาทแล้วเราไปอยู่เมืองนอกเราก็เลย อยากให้บรรยากาศบ้านเราเป็น feel เหมือนยุโรปบอกตรงแค่นั้นแหละตรงๆเลยว่าทำออกมาแล้วอยากให้เป็น feel ยุโรป อืม เป็น feel ยุโรปอยู่อย่างพี่น้อง สิ ฝันพ่อเพื่อนฟินแลนด์งดได้น้องมา ฝันพ่อเพื่อนฟินแลนด์กับซื้ออายุข่อย ข่อยเกิดพศสองห้าสี่สาม อายุข่อยเศร้าหาปีพี่น้องยี่สิบห้าปีเจ้า
ออกอีหลีเนาะสองหาเนาะ
อาณาจักรนี้ซื้อต่อพี่สิงห์ใช่ไหม อยากรู้ไหมล่ะ ตามมาจะบอก อยากรู้ว่าผมซื้อต่อใครที่นี่ มาดูตู้นี้ให้คุณจะรู้
เชียง
B A N S I N G and ค่าไฟ
แมันบอก
<laughs>
เราไปจ่ายด้วยนะ
and ค่าไฟ
เออตกคือ
นี่พี่น้องเบิ้ง ใครอยากซื้อเลขแต่ว่าจะออกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้บอกนะชี้ชี้ไว้เฉย
ใครอยากซื้อเลข ไว้บอกเดี๋ยวบอนี่ ใครอยากได้ใครอยากได้เลขสนอกว่าผิดมันสิ เฮละห้าไปเราไป